เรื่องย่อละครแก่นแก้ว ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 19 นาฬิกาทางช่อง 3 เริ่มตอนแรก 22 มิถุนายนนี้ค่ะ แก่นแก้วเป็นการประกบคู่กันครั้งแรกของพระเอกหนุ่มหล่อมาดเข้ม เพ็ชรฐกฤต ตวันพงค์รับบทศรัณ กับติ๊ต๊ะชญานิศจ่ายเจริญ ที่ขึ้นแท่นเป็นนางเอกเต็มตัวเรื่องแรก รับบทลูกแก้ว เรื่องย่อละครแก่นแก้ว เป็นเรื่องราวของลูกแก้ว ลูกสาวของวินิต หัวหน้าคนงาน ในหมู่บ้านสวนป่าทุ่งช้างสาร เธอมีความใฝ่ฝันคือ อยากทำให้ชาวบ้าน หันกลับมาใช้วิธีทำการเกษตร ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแบบยั่งยืน ลูกแก้วโตด้วยวิถีพอเพียงแบบซึมลึก และมีความสามารถแบบเข้มข้น ในการต่อสู้กับคนร้ายๆ ด้วยสติปัญญาไหวพริบ บวกความแสบ ในระดับที่ทุกคนต้องขยาด ลูกแก้วพยายามปรับเปลี่ยนแนวคิดชาวบ้าน แต่ก็ไม่มีใครสนใจ แถมยังมีผู้ใหญ่เยี่ยม กับยอด ลูกชายหัวแก้วหัวแหวน ที่คอยหนุนหลังชาวบ้านอยู่ตลอด เพื่อผลประโยชน์ส่วนตน จนกระทั่งศรัณหัวหน้าสวนป่าทุ่งช้างสารคนใหม่ พร้อมกับเพื่อนซี หมวดธนูทรัพย์เจริญ ย้ายเข้ามาประจำการ ที่หมู่บ้านสวนป่าทุ่งช้างสาร แต่แค่วันแรกที่ลงพื้นที่ศรัณกับธนูก็มีเรื่องกับลูกแก้ว และยังได้เห็นความแสบซ่าของลูกแก้วเข้าอย่างจัง จนตั้งฉายาลูกแก้วว่าแก่นแก้ว ยิ่งทำให้ลูกแก้วมีอาการไม่กินเส้นกับศรัณอย่างมาก แต่ด้วยความจริงใจของศรัณจึงพยายามพิสูจน์ให้ลูกแก้วเห็น โดยการทำงานอย่างหนัก แก้ปัญหาช่วยชาวบ้าน ปราบปรามยาเสพติด จัดการเรื่องเผาซากอ้อย เปลี่ยนแปลงแนวคิดต่างๆในชุมชนอย่างเต็มที่ ลูกแก้วเริ่มเห็นความจริงใจและหวั่นไหวกับศรัณมากยิ่งขึ้น ซึ่งทำให้แนตตี้ คู่ปรับสมัยเรียน ซึ่งเป็นลูกสาวของพนัสกับปรียาพร เจ้าของโรงงานผลิตอาหารสัตว์ ที่ลูกแก้วทำงานอยู่ไม่พอใจ และหงุดหงิดมากเมื่อรู้ว่า ทั้งคู่เริ่มมีใจให้กัน แนตตี้จึงไปปรึกษาน้าปิ่นมณีให้ช่วยเหลือ และทำทุกวิถีทางเพื่อกีดกันศรัณออกจากลูกแก้วให้ได้ พร้อมทั้งคอยเล่นงานลูกแก้ว ซึ่งทำให้ซัน เพื่อนสนิทที่แอบชอบลูกแก้วอยู่นั้นไม่พอใจ และคอยขัดขวางแนตตี้ ทั้งคู่จึงมักมีเรื่องกวนประสาทกันอยู่บ่อยๆ ส่วนธนูที่หลงรักลูกแก้วเหมือนกัน ก็ได้ตัดสินใจบอกกับครอบครัวว่าชอบลูกแก้ว พนัสกับปรียาพรเห็นด้วย ส่งเสริมเต็มที่ ฟากศรัณพอรู้ว่าธนูมีใจให้ลูกแก้ว ก็ยิ่งเป็นกังวล คนหนึ่งก็เพื่อน อีกคนก็คนรัก จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อเพื่อนซีต้องมาตกหลุมรักผู้หญิงคนเดียวกัน ศรัณจะจัดการปัญหานี้อย่างไร เพื่อคลี่คลายความสัมพันธ์อันยุ่งเหยิงในครั้งนี้รวมทั้งปัญหาของชาวบ้านในทุ่งช้างสาร จะได้รับการแก้ไขไปในทิศทางไหน พวกเขาจะยอมปรับเปลี่ยนแนวคิด แล้วทำการเกษตรแบบยั่งยืนตามอุดมการณ์ของลูกแก้วหรือไม่ติดตามกันต่อได้ในละครแก่นแก้วทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 1 ทุ่มค่ะ ทางช่อง3กด 33นะคะ เริ่มตอนแรกวันที่ 22 มิถุนายน 2564 ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องครูไพวัลย์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ